ขนมลา คนอิสลามกินได้ไหม อ่าขนมลา ขนมลานะครับไม่ใช่ขนมที่มีส่วนผสมของเนื้อลา ไม่ใช่นะเดี๋ยวจะไปเข้าใจผิดอ๋อขนมลานี่ขนมที่มีส่วนผสม กับเนื้อลาไม่ใช่ ขนมลานี้มันเป็นขนมที่เขาทำด้วยเบฮุน มันทำเป็นเส้นเล็กๆนะขนมลา ที่คนต่างศาสนิกเนี่ยนะ เขาจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือขนมเดือนสิบ ด้วย คนต่างศาสนิกจะเชื่อมีความเชื่อว่า เป็นขนมที่เขาทำสมัยแต่ก่อนเพื่อที่จะทำบุญ อุทิศผลบุญให้กับผีเปรต ซึ่งผีเปรตนี้มันจะมีปากเล็ก ก็เลยขนมลาหรอกกินได้ขนมอื่นกินไม่ได้เพราะปากเล็กยังกับรูเข็ม อ่า <laughs> เนี่ยคือนี่นี่คือของเขานะครับ ทีนี้ ที่ท่านถามนี่ก็คือขนมลาและคนอิสลามกินได้ไหม อ่าพี่น้องครับ พอมาตอนหลังเนี้ย ไม่ใช่เขาทำเฉพาะเดือนสิบแล้ว บางหมู่บ้านบางแห่งทำทุกเดือนเขาทำขาย เขาทำขายเลย ถ้าเป็นขนมที่ทำเพื่อขาย ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นขนมลาเหมือนกัน แต่เขาไปถวายแล้ว อ่าเขาเรียกว่าผ่านการบูชา ถ้าผ่านการบูชาแล้วกินไม่ได้นะครับ ทั้งที่ชนิดเดียวกันนี่ไม่มีของฮารามผสมไม่มีนายิสปนใช่แล้ว เมื่อ ผ่านการบูชา หมดสิทธิ์เลยนะที่เราจะไปกิน อ่าแต่ถ้ายังไม่บูชายังกินได้ กินได้นะไม่ใช่ว่าดีนะแค่ได้แค่ไม่ฮาราม อ่าเท่านั้นเอง แต่โดยทั่วไปคนต่างศาสนิกทำนะเมื่อคนต่างศาสนิกทำก็คือได้ในสถานะ มักรุฮ์ อ่ามันไม่ใช่ฮารุสเหมือนกินขนมกอซูบ้านเราไม่ใช่ อ่าไม่ใช่ฮารุสเหมือนกินขนมครกของคนอิสลามทำไม่ใช่ ทำไมทำไมครับถึงได้แต่มักรุฮ์นั่น เพราะถึงแม้ว่าไม่มีส่วนผสมของนายิสปะปน แต่เราอย่าลืมว่า คนต่างศาสนิก โอกาสที่ มือของเขาจะมีร่องรอยนายิส ที่ยังไม่ได้ซาโม โอกาสมี เขาเพิ่งกินหมูเมื่อวานนี่ หรือกินหมูตอนเช้านี่พอตอนเที่ยงทำขนมลา ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับ อ่า เขาเพิ่งกำลังเล่นกับหมานี่หยอกล้อหมาหมาก็เลียมือเขานี่ เขาก็แค่ล้างเขาไม่ได้ซ้ำ ถามว่าเป็นไปได้ไหมนะ ก็เป็นไปได้อีกนั่นแหละ ด้วยสาเหตุนั้นเอง ความคลุมเครือมี นั่นแหละ เลยฮุกกมมักรุฮ์ แต่ถ้าเราเห็นชัด ว่านาจิสล้านเปอร์เซ็นต์เลยที่มือเขานั้น เราเห็นกับตานี่คนนั้น ให้หมาเลียเลียให้เลียมือเขานี่ อ่าเลียเสร็จก็เปิดน้ำก๊อกล้างก็ไปทำขนมลา ฮะอันนั้นฮารามกินเด็ดขาดเลยแหละ อ่าเพราะมือนั้นเราอยากกินชัดเจนเห็นกับตาว่าเป็นนาจิสมุฆัลลาซอเสียแล้ว เข้าใจนะครับ ทีนี้ สรุปแล้วว่าขนมลา ถ้าเราไม่ชัด อ่าอย่างที่ผมอธิบายเมื่อกี้แค่คนต่างศาสนิกทำแต่เราก็ไม่ชัดว่ามือเขานาจิสไม่นาจิสเราก็ ไม่รู้อ่าไอ้ไม่รู้นี่แหละ ฮุกกมมักรุฮ์ อ่าแต่จะต้องเป็นขนมลาที่เขายังไม่ได้ถวายนะ ถ้าเขาถวายแล้ว ไม่ได้ อ่าอย่างเด็กวัยรุ่นที่แอบไปเอาส้มแป้น อ่าหน้าศาลเจ้า <laughs> อ่าหน้าศาลพระภูมิ อ่ามองซ้ายมองขวาไม่มีใครเห็นส้มแป้นลูกโตโต อ่าบางศาลนั้นนะมีห้าหกลูกโชกุนทั้งนั้นลูกบะเรอบะร่าแอบไปเอาหยิบแอบหยิบไปกิน ฮารามนะครับ อ่า ทุกชนิดอาหาร จะเป็นสัตว์เชือดหรือไม่เชือด ผลไม้ที่ไม่ต้องเชือด หรือขนมหวานก็ตามถ้าผ่านการบูชาแล้ว ฮารามกิน นั่นต้องระวังนะ ไก่ไม่เชือดเนี้ยไม่บูชามันก็ฮารามอยู่แล้วยิ่งมาบูชาเข้าไปเลยยิ่งเรียบร้อย เรียบร้อยก็ไปใหญ่ อืม ฉะนั้นชัดเจนนะครับขนมลาแค่กินได้แต่ไม่ดี อ่าถ้ามีมีตัวเลือกอ่ะกินขนมอื่นก่อน อ่าถ้าหิวตาลายท้องกริ้วแล้วเนี่ย ค่อยว่ากันท้องมันกิ้วเลยความที่ไม่มีไม่มีอาหารในกระเพาะอ่ะอ่ะค่อยกินตอนนั้นกันเลยกัน